Did You Know คลิปนี้นะครับพี่อาร์ตมาแชร์วิธีการอ่านแชทใน แมสเซนเจอร์ นะครับแบบไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ โอ้ย เราอ่านเรียบร้อยแล้ว ตุ่มแดงแจ้งเตือนยังขึ้นโชว์อยู่เลย เราจะ test กัน 3 แบบเนาะ ข้อความอีโมจิรูปภาพดูไปเราไปเปิดข้อความโดยที่อีตุ่มแดงนี้ยังอยู่ โดยที่เขาไม่รู้ว่าเราอ่านแล้วกัน เห็นตุ่มแดงๆข้างล่างไหมยังอยู่เลยอะ ของด้านนู้นนะครับเขาก็จะเห็นว่าเรายังไม่ได้อ่าน อ่านข้อความแชท แมสเซนเจอร์ แบบไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ โอ้ย อยากรู้แล้วใช่ไหม แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตามแล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับ พูดจาประสาครับ Did You Know คลิปนี้นะครับพี่อาร์ตมาแชร์วิธีการอ่านแชทใน แมสเซนเจอร์ นะครับแบบไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ โอ้ย เราอ่านเรียบร้อยแล้ว ตุ่มแดงแจ้งเตือนยังขึ้นโชว์อยู่เลย คลิปนี้สำหรับชาว Android โดยเฉพาะ ไปดูเลยไหม ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือ Android ของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วจิ้มไปที่ Play Store ครับ ก็คือเข้าไปที่ Store นั่นแหละ ตรงค้นหาด้านบนนะครับ จิ้มเข้าไปเลย ค้นหาแอปนะครับ NoBlueTick กด search เลยครับ จะเจอแอป NoBlueTick <laughs> ทำไมต้องอ่านทีละคำ กดติดตั้งเลยครับ รอมันติดตั้งแป๊บ โอเค ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวไอคอนการเข้าถึงแอปอ่ะ มันจะไปอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ของพวกเราทุกคนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าจากตรงนี้เลยเนาะ กดเปิด เข้ามาแล้วนะครับ ครั้งแรกจะเป็นยินดีต้อนรับนะครับ ก็เป็นข้อความ บอกว่าแอปเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ใครยังอ่านเนาะ พี่อาร์ตไปเร็วๆ เดี๋ยวทุกคนเสียเวลากัน มาถึงตรงนี้ในแท็บที่ 4 นะครับ แท็บที่ 4 คือเลือกแอปแชทที่ทุกคนชื่นชอบ แปลว่าเลือกแอปแชทที่เราจะไปแอบอ่านข้อความโดยที่ไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ <laughs> อันนี้คือแปลเป็นภาษาบ้านเรานะ ภาษาบ้านพี่อาร์ต <laughs> ดูว่าเราจะเลือกแอปไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวดูก่อน มีอะไรบ้าง พี่อาร์ตเลือก2ตัวนะ ก็คือ แมสเซนเจอร์ กับ Line โอเค ถัดไปครับ เราต้องการขออนุญาตคุณเพื่อแสดงข้อความหมายถึงว่าเขาแอปตัวนี้จะขออนุญาตในการเข้าถึงข้อความที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะครับ เปิดใช้งานไปเลย เปิดใช้งานไปเลยนะไม่งั้นมันจะดูไม่ได้นะครับมันก็จะเหวี่ยงมาที่หน้าอนุญาตการแจ้งเตือนนะครับของแต่ละมือถือของแต่ละเครื่องของแต่ละรุ่นน่ะมันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะไม่เหมือนกับจอ PR ข้างๆนี้นะครับ ของใครของมันเนาะ แอป NoBlueTick นะครับกดสวิตช์เปิดเลยนะครับ กดอนุญาตครับแค่นี้แหละมันจะไม่เตือนอะไรละกด back กลับไปนะครับ โอเคเข้ามาสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้ว พี่อาร์ตใช้ iPhone 14 Pro นะครับอีกเครื่องหนึ่งส่งแชท Messenger เข้าไปเครื่อง Android ข้างๆนี้นะครับเดี๋ยวพี่อาร์ตส่งเข้าไปก่อนเราจะ test กัน3แบบเนาะ3แบบ3แบบ ข้อความอีโมจิรูปภาพดูซิว่ามันจะอ่านอะไรได้บ้าง เอาข้อความก่อน ตื่นได้แล้วจ้านะครับ อีโมจินะครับ สุดท้ายรูปภาพ โอเคปะเรากลับไปดูเครื่อง Android กัน กลับมาที่เครื่อง Android ของเรานะครับเห็นไหมเวลามีใครส่งแชท แมสเซนเจอร์ เข้ามานะครับมันก็จะมีไอคอนลอยวึ้งขึ้นมาที่หน้าจอก็จะมีตุ่มแดงแจ้งเตือนบอกพวกเรานะครับว่ามีข้อความเข้ามากี่ข้อความอันนี้มี3เนาะเมื่อกี้เรา test 3ข้อความนะครับ ไปเราไปเปิดข้อความโดยที่อีตุ่มแดงนี้ยังอยู่โดยที่เขาไม่รู้ว่าเราอ่านแล้วกัน ไปที่แอป NoBlueTick นะครับจิ้มเข้าไปเลย มีนโยบาย <laughs> กดยอมรับ เข้าถึงตำแหน่งนะครับ พี่อาร์ตไม่เข้าถึงตำแหน่งเนาะพี่อาร์ตจะ เช็คแค่ข้อความอย่างเดียวไม่ต้องเปิดตำแหน่งก็ได้นะครับลองดูว่าแอปแต่ละแอปถ้าเกิดมันขออนุญาตเกินจากหน้าที่ที่มันต้องการจริงๆปิดไปเลยไม่ต้องเปิดมัน โอเคกลับเข้าเรื่องของเรา <laughs> ด้านบนครับมี3แท็บนะครับคือแท็บทั้งหมดอันกลางจะเป็น Messenger อันขวาจะเป็น Line นะครับ ถ้าเลือกที่แท็บทั้งหมดนะครับตอนนี้มันจะขึ้น2อันนะครับพี่อาร์ต test Line แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น Messenger นะครับมันจะรวมกันอยู่ตรงนี้หรือว่าถ้าเกิดเราแยกตามแอปก็เลือกที่แท็บด้านบนนะครับเรา test ที่แชท Messenger เนาะโอเคมีเข้ามาละ กดเข้าไปดูกันเลยไหม ปึ๊บ ไอ้รูปนี้ไม่ใช่นะไอ้รูปเนี้ยคือโฆษณา เราใช้แอปฟรีนะครับมันก็ต้องมีโฆษณาบ้างนะครับมันเป็นธรรมชาติ <laughs> ไม่งั้นเขาจะอยู่ไม่ได้เนาะไปดูด้านบนแชทด้านบนนะครับเขาบอกว่าส่งสติกเกอร์เข้ามาตอน 10:20 แต่เราดูไม่ได้เนาะ ข้อจำกัดเรามาดูเรื่องข้อจำกัดกันเราอ่านสติกเกอร์ไม่ได้ละ1อันที่2นะครับส่งรูปภาพเข้ามานะครับเราก็ดูรูปภาพที่เขาส่งเข้ามาไม่ได้ละ2จะเห็นว่าข้อความที่เรา test ตอนแรกนะครับเราส่งข้อความก่อนเลยอันดับแรกจำได้ไหม ข้อความตอนนี้ตุ่มข้างล่างมันขึ้นเลข4ก็คือมี4ข้อความ2สติกเกอร์1รูปภาพ1นะครับข้อความแรกมันไม่มาเว้ยในแอปเนี้ยเราช่วยกันจับผิดกัน ข้อความแรกไม่มา สติกเกอร์บอกว่ามีส่งสติกเกอร์กับรูปภาพมาแต่ดูไม่ได้นะครับโอเคนี่ถูกสุดท้ายเมื่อกี้พี่อาร์ตเพิ่งจิ้มส่งข้อความมาอีกรอบหนึ่งก็คือตื่นตื่นนะครับ เมื่อกี้เองเลยรวมทั้งหมด4ข้อความแต่มันมา3เพราะฉะนั้นข้อความแรกไม่มานะครับมันสรุปได้ว่าแอปตัวนี้ข้อจำกัดมันคือดูรูปภาพดูสติกเกอร์หรืออีโมจิไม่ได้นะครับแล้วก็ข้อความมาแต่บางทีอาจจะไม่หมดนะครับเดี๋ยวต้องรอผู้พัฒนาเขาพัฒนาต่อนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเราเข้ามาดูข้อความโดยที่ไม่อีกฝ่ายหนึ่งรู้ได้นะครับ เห็นตุ่มแดงๆข้างล่างไหมยังอยู่เลยอ่ะ ของด้านนู้นนะครับเขาก็จะเห็นว่าเรายังไม่ได้อ่าน เพียงแค่นี้นะครับเราก็จะอ่านแชท แมสเซนเจอร์ โดยที่ไม่อีกฝ่ายหนึ่งรู้ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดบางอย่างเนาะก็ลองไปเล่นกันดูเลือกเอาไปใช้ให้มันมีประโยชน์กับชีวิตเรานะครับ ตอนนี้ช่องพูดจาประสาอาร์ตนะครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครอยาก support ช่องใครอยากสนับสนุนช่องจิ้มที่ปุ่มหัวใจด้านล่างได้เลยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย